ฟอร์มอำเภอจะนะ คือรู้ด้วยอาหารทะเลฮะถึงบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลสงขลาคุณวิภาพรครับตอนนี้ภาคพลเมืองเขาช่วยกันแบบทุกอย่างจริงๆเลยนะฮะ
ถูกต้องค่ะ ใครทำอะไรได้ต้องทำก่อนนะคะ โดยเฉพาะภาพกำลังใจที่อำเภอจะนะนี่ต้องบอกว่าอิจฉาคุณหมอคุณพยาบาลจริงๆค่ะ เพราะว่าจุดนั้นทรัพยากรสมบูรณ์ ชาวบ้านก็เลยพยายามส่งกำลังใจด้วยอาหารนะคะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะพบกับฟักแฟงวิภาพรวัฒนาวิทย์ใน C-site focus พิกัดข่าวนะคะ เช้านี้เราโฟกัสกันหลายประเด็นนะคะ แต่ว่าเรื่องแรกค่ะ ชวนคุณผู้ชมไปดูภาพของการทำงานของทุกหน่วยงานเลยค่ะ ในพื้นที่เทศบาลตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะคะ ลองดูภาพที่ปักหมุดรายงานเข้ามาผ่านทางแอปพลิเคชัน C-Site นะคะ ภาพนี้ค่ะ รายงานโดยคุณราชฤทธิแจ้นะคะ แล้วก็คุณณัชดาพรอ่องวิลาศเป็นทีมเจ้าหน้าที่กองวิชาการและแผนงานเทศบาลตำบลบ้านกลางที่ลำพูนค่ะ ปักหมุดภาพของความพยายามของหน่วยงานเทศบาล เจ้าหน้าที่สาธารณสุข แล้วก็หน่วยงานแทบจะทุกหน่วยงานในพื้นที่ตรงนั้นนะคะ เขาจัดอบรมให้ความรู้ประชาชน กลุ่มที่คุณผู้ชมเห็นในภาพที่นั่งห่างๆกันแบบ social distancing แบบนี้เนี่ยนะคะ เป็นผู้ประกอบการหอพัก บ้านเช่า อพาร์ตเมนต์ในพื้นที่ตำบลบ้านกลางที่จังหวัดลำพูนนะคะคุณผู้ชม ตรงนั้นเนี่ยตามรายงานข้อมูลเขาบอกว่ามีบ้านเช่าอพาร์ตเมนต์จุดต่างๆ ประมาณสัก ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด แห่ง ต้องไปอบรมกันล่ะค่ะคุณผู้ชมเพื่อที่จะดูแลตัวเองอย่างถูกต้องในช่วงการระบาดโควิด สิบเก้า นะคะ และไม่ใช่แค่การดูแลตัวเองเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม เป็นการดูแลประชากรที่อยู่ในพื้นที่หอพักด้วย เพราะหลายคนตอนนี้อาจจะเป็นกลุ่มเสี่ยงแล้วต้องกักตัว สิบสี่ วันนะคะคำถามคือทำไมต้องเจาะจงไปที่กลุ่มผู้ประกอบการบ้านเช่าอพาร์ตเมนต์หอพักในพื้นที่ ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด แห่ง ภาพนี้น่าจะอธิบายได้ดีนะคะคุณผู้ชม จุดหนึ่งที่มีการปักหมุดรายงานเข้ามานะคะคุณผู้ชมก็คือบริเวณนี้ค่ะ จุดนี้เนี่ยด้านหลังของดิฉันเนี่ยนะคะ เป็นพื้นที่ที่มีการ อบรม แต่คุณผู้ชมคะจุดสีเหลืองที่ดิฉันพยายามที่จะไฮไลท์คุณผู้ชมดูบริเวณหน้าจอนี้นะคะ เกือบทั้งหมดเนี้ยเป็นพื้นที่ของสถานประกอบการโรงงานต่างๆ นี่เป็นพื้นที่บริเวณพิกัดนิคมอุตสาหกรรมลำพูนนะคะ ที่นี่มีประชากรแฝงเยอะค่ะ มีแรงงานต่างถิ่นที่เข้าไปอยู่อาศัย แล้วก็ทำงานบริเวณพื้นที่สีเหลืองเนี่ยนะคะ พื้นที่โรงงานต่างๆ ตามการสำรวจเขาบอกว่ามีพี่น้องแรงงานจุดนั้นที่เป็นประชากรแฝงกว่า สี่หมื่น คนนะคะ ทีนี้อยู่ตรงไหนล่ะคะ ถ้าทำงานในพื้นที่บริเวณแอเรียสีเหลืองที่เห็นตรงนี้ ก็อยู่บริเวณหอพักที่อยู่ตามขอบพื้นที่นี้ค่ะ เต็มไปหมดเลยนะคะ ดังนั้นพิกัดนี้จึงมีความสำคัญในการเข้าไปให้ความรู้ผู้ประกอบการหอพักอพาร์ตเมนต์และแฟลตต่างๆ เพราะสงกรานต์ที่ผ่านมา พี่น้องแรงงานในนิคมอุตสาหกรรมลำพูนหลายต่อหลายท่านเดินทางกลับภูมิลำเนา กลับบ้านไปเยี่ยมญาติพอต้องกลับมาทำงานที่จังหวัดลำพูนแบบนี้หลายคนก็เลยต้องกักตัว สิบสี่ วันนะคะดังนั้นความรู้เรื่องการป้องกันตัวเองและป้องกันชุมชนหอพักจึงสำคัญในจุดนี้ค่ะ
หอพักเนี่ยนะครับ เข้ามา add ไลน์กลุ่มของเทศบาลนะครับเพื่อเขาเหล่านั้นจะได้แจ้งว่า ของเขาเนี่ยถ้าหากอยู่ในข่ายที่จะต้องมีการกักตัวเนี่ยก็แจ้งข้อมูลให้เรานะครับเราก็จะประมวลเพื่อออกคำสั่งกักตัวแล้วก็อันที่สองเนี่ยเขาสามารถติดต่อกับทางเทศบาลผ่านไลน์ได้ว่าถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆในการกักตัวกลไกสำคัญในการให้การกักตัวนั้นกักตัวได้จริงๆก็คือคนที่ดูแลหอพักแล้วคนที่ถูกกักตัวนั้นก็จะเข้าไลน์ของรพสตนะครับเพื่อติดตาม วัดอุณหภูมิส่งแล้วก็การที่รพสตจะได้ส่งแคเซ็ตก็ดีถุงยังชีพก็ดีแล้วก็การติดตามอาการผ่านไลน์ ของแต่ละบุคคลที่ถูกกักตัว
สำหรับความรู้ที่มอบให้กับกลุ่มผู้ประกอบการเนี่ยนะคะเขาจัดอบรมแบบนี้มาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด เมษายนค่ะถึงวันนี้เนี่ยทำมาเป็นรุ่น สาม แล้วนะคะเพื่อให้เจ้าของผู้ดูแลที่พักนั้นมีความรู้อย่างถูกต้องแล้วก็นำเอาไปใช้ในพื้นที่ที่ตัวเองดูแลอยู่ค่ะนอกจากจัดอบรมเขาตั้งกลุ่มไลน์ขึ้นมาเลยค่ะเพื่อที่จะสื่อสารให้ความรู้ให้คำปรึกษาระหว่างกันมีการลงพื้นที่ติดตามเยี่ยมของเจ้าหน้าที่หน่วยงานภาครัฐในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องนะคะเยี่ยมแล้วให้ความรู้แล้วก็มอบถุงยังชีพแล้วก็แคร์เซ็ตให้ด้วยเพื่อช่วยดูแลบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นให้กลุ่มแรงงานหลายคนเลยค่ะตอนนี้ที่กักตัวแล้วก็ไม่มีรายได้นะคะคุณผู้ชมคะนี่เป็นภาพการทำงานเชิงรุกในพื้นที่จังหวัดลำพูนนะคะหนึ่งในพื้นที่ที่เราต้องยกให้เป็นต้นแบบแล้วค่ะเพราะว่าจุดนี้มีความสำคัญนะคะกับการให้ความรู้และการดูแลพื้นที่หอพักเนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ใกล้นิคมอุตสาหกรรมและมีประชากรอาศัยอยู่จำนวนมากด้วยนะคะสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้ค่ะนอกเหนือจากภาพการป้องกันและสร้างเกราะให้ชุมชนกำลังใจก็สำคัญนะคะจุดหนึ่งที่จะรายงานกันเช้านี้ก็คือภาพที่โรงพยาบาลจะนะจังหวัดสงขลาค่ะ ที่นั่นเป็นโรงพยาบาลที่รองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ของจังหวัดสงขลาระลอกนี้นะคะเจ้าหน้าที่คุณหมอคุณพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ที่จะนะทำงานกันอย่างหนักในช่วงนี้ค่ะพอทำงานหนักชาวบ้านในพื้นที่เห็นแบบนี้ก็ต้องส่งกำลังใจกันหน่อยนะคะชาวประมงพื้นบ้านกลุ่มมหาวิทยาลัยชาวบ้านลานหอยเสียบค่ะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเป็นชาวประมงพื้นบ้านที่ตำบลสะกอมอำเภอจะนะจังหวัดสงขลานะคะคุณผู้ชมเขาก็เลยรวบรวมอาหารทะเลค่ะใครหาได้มากก็ส่งมามากใครหาได้น้อยก็ส่งมาเท่าที่กำลังจะมีนะคะแล้วก็ส่งไปยังพื้นที่โรงพยาบาลจะนะจังหวัดสงขลาให้กำลังใจคนด่านหน้านะคะแต่ก่อนจะส่งไปเนี่ยเขาประกอบอาหารเป็นเมนูแสนอร่อยซึ่งเป็นเมนูที่หากินได้ในพื้นที่ก็คือเป็นเมนูเฉพาะถิ่นนะคะลองไปติดตามบรรยากาศการประกอบอาหารจากกอเฉมสะอุนะคะมีรายงานบรรยากาศมาฝากกันค่ะ
ครับวันนี้ก็เรามีกิจกรรมพิเศษนะครับ คือในช่วงที่โควิดนะครับ เราก็ได้คุยกันในกลุ่มนะครับของ มหาวิทยาลัยชาวบ้านลานหอยเสียบนะครับ วันนี้เรามีโอกาสได้ นำอาหารทะเลนะครับ ไปให้กำลังใจกับทีมหมอนะครับ ที่โรงพยาบาลจะนะ นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ ที่เรา อยากจะจัดอาหารทะเลนะครับ ไปให้บุคลากรทางการแพทย์ที่พวกเขากำลังเหน็ดเหนื่อยนะครับ ในการช่วยเหลือพี่น้องเรา นะครับ เราก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจจากทะเลนะครับว่า เรามีอาหารทะเลเราไม่ได้ช่วยตรงอื่น เราก็ได้สามารถจะเอานำอาหารไปให้กับบุคลากรทางการแพทย์นะครับ ที่เขากำลังเป็น แนวหน้านะครับ ที่ช่วยเหลือพวกเรา ผมก็ตอนนี้ก็กำลังนะครับช่วยกันสารวนกัน นะครับกำลังเตรียมการที่จะต้มนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้น นะครับใส่หม้อไปแล้วนะครับ เราในฐานะคนทะเลที่มีอาหารอุดมสมบูรณ์อยู่ทุกวันนะครับ เราก็อยากจะถ่ายทอดความสมบูรณ์อันนี้นะครับ และก็ช่วยเหลือนะครับในทุกกลุ่มนะครับ โดยเฉพาะหมอนะครับที่เขาเสียสละนะครับ เพราะว่าเราก็ทราบกันว่า นะครับโควิด สิบเก้า นะครับเป็นโรคระบาดที่ นะครับ ทุกคนก็กลัวนะครับ หมอเองเขาก็กลัวเหมือนกัน วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะครับ ที่เราอยากจะหยิบยื่นให้กับบุคลากรการแพทย์ด้วยกำลังใจจากพวกเราที่มีอยู่นะครับ
โหทั้งกุ้งทั้งปูนะคะคุณผู้ชม ตัวใหญ่จริงๆนะคะก็ต้องอิจฉาในพื้นที่ละค่ะที่มีความอุดมสมบูรณ์แล้วจริงๆอาหารทะเลตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นช่วงเวลาปกติก็ส่งกระจายไปขายในหลายพื้นที่รวมถึงส่งออกด้วยนะคะทีนี้พอในช่วงโควิด สิบเก้า จับมาได้รวมกันได้แล้วก็นำมาปรุงสุกค่ะปรุงสุกเสร็จแล้วก็จะมีตัวแทนชาวบ้านนะคะขนอาหารไปยังที่นี่ละค่ะโรงพยาบาลจะนะจังหวัดสงขลานะคะเอาอาหารไปมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์ไปพูดคุยให้กำลังใจชาวประมงพื้นบ้านที่นั่นเขาบอกว่าช่วงนี้เป็นฤดูกาลปูนะคะดังนั้นเมนูส่วนใหญ่ก็จะเป็นปูตัวใหญ่ๆค่ะส่วนอีกเมนูที่ชาวประมงพื้นบ้านตั้งใจทำก็คือกุ้งต้มหวานนะคะเป็นสูตรดั้งเดิมของชุมชนประมงพื้นบ้านในพื้นที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลาครั้งนี้ขนทั้งหมดนี้ใส่หม้อนำไปมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์ค่ะ
มันมีปูเยอะ แต่กุ้งนั้นได้ได้ไม่มากอะนะก็เลยเราก็เลยเอาปูต้มปูไปให้คุณหมอแล้วก็ กุ้งต้มน้ำผึ้งซึ่งเป็นอาหารของชาวประมงพื้นบ้านนะคะที่อื่นอาจจะไม่มีอร่อยมากนะคะมันเป็นอาหารพื้นบ้านของ ของชาวประมงพื้นบ้านเราแบบ ภูมิใจดีใจและตั้งใจที่จะเอาไปให้คุณหมอและบุคลากรของโรงพยาบาลจะนะค่ะ
ก็ รู้สึกขอบคุณนะคะที่ชาวบ้านให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ทั้งหมอทั้งพยาบาลและบุคลากรทุกคน ก็พวกเราก็ จะทำหน้าที่อย่างดีที่สุดแล้วก็จะดูแลคนไข้นะคะให้ดีที่สุดค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
อยากให้พี่น้องเห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของทะเลจะนะ ว่าทะเลจะนะมีความสมบูรณ์อย่างยิ่ง แล้วก็มีน้ำใจของผู้คนด้วย จริงๆมูลค่าถ้าเขาขายก็หม้อนี้น่าจะหลายพันนะ เพราะว่าน่าจะไม่ต่ำกว่าห้ากิโล ครับ ซึ่ง ซึ่งก็เราเราสู้ภัยโควิดเต็มที่นะครับ แล้วก็ชาวบ้านก็ มีส่วนอย่างยิ่งทั้งในส่วนของกำลังใจและในส่วนของการช่วยกันทำให้ภัยพิบัติครั้งนี้ดีขึ้น
มีรายได้ไม่เป็นไรนะคะแต่ว่าชาวบ้านบอกว่าพร้อมใจการขนทั้งหมดนี้เพื่อที่จะมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์แล้วเครือข่ายประมงพื้นบ้านในพื้นที่จะนะเขาบอกไม่หยุดแค่มื้อนี้เท่านั้นนะคะวางแผนทำอาหารแล้วจะมีการหมุนเวียนกันในพื้นที่ชุมชนต่างๆของตำบลสะกอมตำบลตลิ่งชันแล้วก็ตำบลนาทับอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาเพื่อจะส่งมอบอาหารทะเลให้กับโรงพยาบาลจะนะจังหวัดสงขลานะคะแม้เสียดายนะคะคุณผู้ชมถ้าเผื่ออนาคตพื้นที่บริเวณที่ดิฉันเล่าไปสามตำบลถูกพัฒนาเป็นนิคมอุตสาหกรรมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอาหารทะเลตัวใหญ่ๆแบบนี้จะยังคงมีให้เราเห็นหรือเปล่านะคะมาถึงอีกเรื่องนึงค่ะคุณผู้ชมคุณครูต่างชาติกับนักเรียนตาบอดนี่ไม่ใช่นิทานพื้นบ้านนะคะเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นค่ะมีรายงานจากนักข่าวพลเมืองคุณอรดลแก้วประเสริฐพาเราเช้านี้ไปรู้จักคุณครูวิลจอยรามอสเอโดนะคะเป็นชาวฟิลิปปินส์ค่ะคุณครูอยู่ที่เพชรบุรีนะคะแต่ว่ามีความตั้งใจที่จะสอนภาษาอังกฤษแล้วก็สื่อสารกับนักเรียนที่เป็นนักเรียนตาบอดคุณครูนี่ผลิตสื่อการสอนที่น่าสนใจมากๆค่ะ และที่น่าสนใจไปกว่านั้นนะคะเป็นความพิเศษของรายงานชิ้นนี้ที่คุณผู้ชมกำลังจะได้เห็นภาพค่ะรายงานชิ้นนี้เป็นการลงเสียงบรรยายโดยนักข่าวพลเมืองนะคะคุณกันนิกาวงเพนค่ะ เธอเป็นคนตาบอดนะคะคุณผู้ชมและชิ้นงานชิ้นนี้ตัดต่อระหว่างช่วงการระบาดโควิด สิบเก้า รอบสามรอบนี้ค่ะวิธีการทำงานก็คือลงเสียงที่บ้านส่งไฟล์กลับไปกลับมาระหว่างคนตัดต่อกว่าจะได้งานชิ้นนี้ให้คุณผู้ชมเห็นเนี่ยไม่ง่ายนะคะลองติดตามผลงานของเธอหน่อยค่ะ
มูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนตาบอดในประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ อำเภอเขาย้อย จังหวัดเพชรบุรี
อืม
คุณครูวิลจอย รามอส เอโด ชาวฟิลิปปินส์ สอนภาษาอังกฤษที่นี่มานานกว่า สิบ ปีแล้ว
B U T but
แรกทีเดียว คุณครูตามเพื่อนมาเที่ยวที่เมืองไทย แล้วเพื่อนก็ชวนให้มาสอน พอมาอยู่แล้วก็เลยอยู่ยาวจนถึงปัจจุบัน
Actually, I just want to come here for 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 visit Thailand. <laughs> And then I came here and then I enjoyed it. But actually, since I was when when I was child, I want to teach a blind school, something like that, like special education. Uh, I think I love the student. I teach with my heart, with my willingness to teach them. Because if they can read in English, I'm I'm really happy.
ตอนแรก
Students here, cats only.
ครูจอยยังไม่รู้จักอักษรเบรล
Cat.
แต่เธอก็ได้มาเรียนรู้ที่นี่จนได้รับรางวัลชนะเลิศ
One cell.
จากเวที
Second, the first year I came here,
การประกวด อ่านเขียนอักษรเบรล
I cannot read also, but I learned by myself, learn with the students, even Thai language, I learn from them.
อืม
<laughs> It's a vice versa. You know?
If I speak Thai not correct นะ they said teacher พูดใหม่พูดใหม่นะเอาใหม่พูดใหม่ไม่ใช่เอาต้องแบบนี้เอาออกเสียงแบบนี้
นอกจากครูจอยจะจัดห้องอย่างน่ารัก น่าเข้ามาศึกษาภาษาอังกฤษแล้ว
เด็กชอบเล่นบิงโกชอบ
ในห้องยังเต็มไปด้วยสื่อการเรียนการสอนมากมาย
จุด A จุดหนึ่งสองสามสี่
ที่ทั้งทำขึ้นใหม่และปรับใช้จากสื่อการสอนสำหรับเด็กสายตาปกติ
อ่าหนึ่ง ยังไงอ่ะยังไงอะไร
นอกเวลาเรียน ครูจอยยังเปลี่ยนจากสถานะครูมาเป็นเพื่อน ร่วมทำกิจกรรมต่างๆ กับเด็กๆ นับว่าเป็นโชคดีของเด็กๆ เพราะการเรียนรู้ภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่ว เปรียบเสมือนกับการเปิดประตูสู่โลกกว้าง การเรียนรู้และโอกาสใหม่ๆ อรดลแก้วประเสริฐ กนิกาวงเพ็ญ
He put some
นักข่าวพลเมือง รายงานจากจังหวัดเพชรบุรี
water into his.
เพราะเราทุกคนและคุณผู้ชมทางบ้านก็เป็นนักข่าวพลเมืองได้นะคะ และในสถานการณ์วิกฤตแบบนี้ที่หลายคนอาจจะอยู่ที่บ้านเนี่ยก็สามารถสื่อสารเรื่องราวใกล้ๆตัวของคุณผู้ชมผ่านทางแอปพลิเคชัน C-Site นะคะ คุณวริษาคุณธีรเดชคะชวนท่องโลก C-Site กันหน่อยนะคะ ไม่ได้ไปเที่ยวก็คลิกเข้าไปดูข้อมูลใน C-Site ก็ได้ค่ะ
เออหรือจะปักหมุดเองก็ได้เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ได้เลยค่ะ
อ่าขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ คุณผู้ชมค่ะวิกฤต